N2 นะคะ ก็จะมีความแบบเข้มกว่ากันขึ้นมานิดนึง เกลี่ยแป้งเสร็จแล้วก็จะได้ผิวออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน ก็มีความเนียนขึ้นเนาะ เหมือนจะปกปิดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวต้องมาลองที่หน้ากันอีกทีนะคะ ว่ารอยบนผิวหน้าเนี่ยเขาจะปกปิดได้ดีมากน้อยขนาดไหนเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะลงแป้งให้ดูครึ่งหน้านะคะ โดยที่ด้านหนึ่งเนี่ยจะใช้พัฟในการลง ส่วนอีกด้านหนึ่งจะใช้แปรงในการลงนะคะ จะได้ดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนเนาะ ผิวหน้าผมตอนนี้ก็คือไม่ได้ลงรองพื้น cushion BB CC อะไรเลยนะคะ ลงแค่สกินแคร์แล้วก็กันแดดมาเท่านั้นเองเนาะ ก็จะมีแบบรอยสิวต่างๆ เดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนเนาะ ปกปิดสิวตรงนี้ได้โอเคนะทุกคน เมื่อกี้เห็นไหมว่าสิวค่อนข้างที่จะเยอะเลย เนื้อแป้งของเขามีความแบบว่าเนียนละเอียดนะ แนบๆไปกับผิวดีนะคะ เอ้ยโอเคเลยนะรอยสิวเมื่อกี้หายไปเลยอะ ทุกคนตอนนี้ผมก็ทาแป้งเสร็จแล้วครึ่งหน้าโดยใช้พัฟนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาปกปิดได้ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งนะ รอยสิวบริเวณตรงนี้ที่เยอะเมื่อกี้ไม่ใช่รอยสิวแต่เป็นหัวสิวเลยนะคะ ปกปิดได้โอเคเลยนะ นี่นะคะสิวเมื่อกี้ก็จะเห็นแบบลางๆอยู่นิดนึง รอยคล้ำใต้ตาปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะจะยังเห็นอยู่ลางๆเนาะเป็นแบบว่าขี้แมงวันแบบกระชัดๆอะไรเงี้ยก็จะยังเห็นอยู่นะคะ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเนาะสำหรับผิวของผมนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาปกปิดได้ปานกลางค่อนข้างไปทางดีนะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาผิวเยอะๆมากๆกับผมเนี่ยความปกปิดประมาณนี้ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะผมก็แนะนำให้ลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติมนะคะ ส่วนผิวที่ได้นะคะ ก็จะมีความแบบมีความสม่ำเสมอ มีความแบบเนียนละเอียดและดูแบบนุ่มๆเนียนๆช่วยเบลอรูขุมขนได้นิดนึงเนาะแล้วก็ให้ผิวที่ค่อนข้างที่จะ matte เลยนะ แป้งเขาจะแบบแลดูบางเบาไม่หนาไม่โบเกินนะโทนสีออกไปทางโทนเหลืองอย่างชัดเจนนะคะ แต่รู้สึกว่าสีของเขาเนี่ยจะแอบเข้มกว่าสีผิวของบุ๋มไปนิดนึงเนาะอันนี้คือเบอร์ N1 นะเดี๋ยวผิวอีกข้างหนึ่งบุ๋มจะลองใช้แปรงในการลงนะคะเผื่อแบบเพื่อนๆบางคนถนัดใช้แปรงไงบุ๋มเหมือนกันเลยไม่ค่อยถนัดใช้พับเท่าไหร่นะคะอ๋อลืมบอกไปพับของเขาโอเคนะ คือใช้ที่หน้าแล้วโอเคเลยมีความนุ่มนะคะ ใช้แปรงลงเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพับฝั่งนี้จะเป็นแปรงเนาะก็จะเห็นความแตกต่างได้ประมาณนี้นะ ใช้แปรงลงก็จะมีความแลดูเป็นธรรมชาติมากกว่าบางเบามากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าใช้พับลงก็จะมีความแบบกริบมากกว่าปกปิดได้ดีกว่านะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะคะแต่เดี๋ยวผมจะใช้พับลงข้างนี้เนาะผิวจะได้แบบว่าเหมือนกันเท่ากัน ทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ palette กันบ้างดีกว่าเนาะก็คือตัวนี้เลย ชื่อของเขานะคะก็คือ USTAR Power Pearl of the Sea Eye and Cheek Palette นั่นเองเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งเปลือกตาและแก้ม palette eyeshadow 4+1 โทนสีเนื้อ shimmer และเนื้อ matte ที่สามารถใช้ได้ทั้งตาและแก้ม เม็ดสีเนียนนุ่มสีชัดติดทนนานตลอดวัน เป็น eyeshadow เนาะก็คือ4สีช่องละ 1 กรัมนะคะ แล้วก็มี blush on 2.5 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ palette ละ 179 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าที่ผมจำได้นะคะ palette ที่มีวางขายก็จะเป็นเบอร์ 01 นะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองไปดูเซเว่นอื่นๆดูนะ อาจจะมีเบอร์ 02 วางขายอยู่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเขามักจะวางขายไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ คอลเลกชันนี้นะคะ นอกจากจะมีวางขายในเซเว่นยังจะมีในเซเว่นแคตตาล็อกแล้วก็วัตสันสาขาที่ร่วมรายการด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ ustar ได้เลยนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยลวดลายน้องน่ารักมากเลยแพ็กเกจค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไม่ได้แลดูกองแกงอะไรนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์บอกไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมี eyeshadow มาทั้งหมด4สีนะคะ แล้วก็มี blush on สำหรับแก้มอีก1สีนะคะ eyeshadow เหมือนจะเป็นเนื้อ shimmer ทั้งหมดนะคะทุกคน แต่จะมีแบบว่า shimmer น้อย shimmer แบบละเอียดอะไรเงี้ย กับ shimmer ที่เห็นชัดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ถึงกับขั้นเป็น glitter เป็นเม็ดๆอะไรขนาดนั้นนะคะ ส่วน blush on ก็จะเป็นแบบเนื้อ matte นะคะ เป็นเนื้อมีแบบ fall out นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะ สีมีความแน่นมีความชัดมากๆเลยนะคะ เนื้อมีความนุ่มมีความเนียนละเอียดนะ เกลี่ยง่ายดีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ palette เบอร์01ในการแต่งหน้ากันนะคะ palete ตัวนี้เสียอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเขาไม่มีกระจกมาให้นะ palete เบอร์01ในการแต่งตาแล้วก็ปัดแก้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สีตาแล้วก็สีแก้มออกมาประมาณนี้เลยนะ ก็จะได้โทนชมพูพีชออกมานะคะ ซึ่งเป็นโทนที่น่ารักมากๆเลยทุกคน แต่งได้บ่อยๆ แต่งได้ทุกวันเลยนะคะ เป็นโทนที่แต่งมาแล้วแบบได้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติดูสดใสดีนะ แล้วสีเขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเลยนะคะ อย่าง eyeshadow นี่คือจริงๆอะทาสีเดี่ยวๆก็ได้นะ เพราะเขามีความเข้มของสีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ปัดแก้มด้วยสีนี้นะ ก็จะไม่เชิงส้มเหมือนใน palete มากนะคะ จะเป็นแบบส้มๆชมพูชมพูพีชเหมือนชื่อ palete เขาเลยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ในส่วนของสีแป้งก็จะเห็นได้ว่าสีแป้งตัวนี้คือแลดูดีกว่าตอนแรกมากๆเลยนะ คือดูไม่เข้มดูไม่คล้ำเหมือนเมื่อกี้แล้วเนาะผมรู้สึกว่าแป้งตัวนี้เนี่ย ถ้าสาวๆที่แบบมีสีผิวเข้มกว่าผมนิดนึงอะใช้แล้วน่าจะพอดีมากๆเลยนะคะแล้วผิวนะตอนนี้ที่ได้คือเป็นผิวที่สวยมากเลยนะคะทุกคนผมรู้สึกว่าเซตนี้เป็นเครื่องสำอางที่แต่งแล้วค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ดีอ่ะสีตาสีแก้มน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่ palete เบอร์ 02 กันบ้างดีกว่าเนาะ นี่เลยนะคะ หน้าตาของ palete เบอร์ 02 ก็จะเหมือนของเบอร์ 01 เลยนะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อก็สังเกตได้จากเบอร์ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ เป็นสี Summer in Bloom เปิด palete มาก็จะเป็นโทนสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีของ palete เนี้ยจะมีเนื้อสีที่เป็นเนื้อ matte ด้วย สีนี้จะเป็นเนื้อ matte นะ แล้วก็ blush on ของอันเนี้ยจะออกแบบเนื้อ shimmer shimmer เหมือนสีที่เขาแบบกำลังฮิตๆกันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนความแตกต่างอันนี้จะเป็นเบอร์ 01 นะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแน่นของสีเบอร์ 02 กันบ้างดีกว่า ก็จะมี fall out เล็กน้อยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีความสีแน่นสีชัดเหมือนกันเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นตัว eyeshadow ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสี blush on โอ้ยสีสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลองใช้ palete เบอร์ 02 ในการแต่งตากันบ้างนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ใช้ palette ที่ 2 นะคะแต่งตาแล้วก็ปัดแก้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้สีตาสีแก้มออกมาประมาณนี้เลยนะคะ สีแก้มแบบน่ารักมากเลยจะมีความ glow ของผิวนะคะ จะแบบเหลือบๆทองอะทุกคนคือเป็นสีที่สวยมาก เห็นไหมทุกคนคือสีจะไม่ได้ชัดมากแต่ว่าช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความสวยงามมาก แล้วสีตาก็เป็นสีที่แต่งได้บ่อยๆแต่งได้ทุกวันนะคะ ไม่จัดจ้านจนเกินไปเนาะจะทาเดี่ยวๆก็ได้นะคะ จะเอามาแบบทารวมกันหลายๆสีก็ได้ อันนี้ใช้สีสีเลยนะคะ palette นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง palette ที่มีความลงตัวเลยนะคะ แต่งตาออกมาได้แบบสวยงามน่ารักมาก ใครเป็นสายหวานอยากได้สีตาสีแก้มที่ชัดเจนก็เลือก palette ที่1นะคะ ส่วนใครที่แบบอยากได้ผิว glow สวยๆ ตาแบบโทนอิฐๆก็เลือก palette ที่2นะคะ นี่นะ มาดูที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย เป็น USTAR Power Pearl of the Sea All Day Fix Liner นะคะ เขาบอกว่าเป็นปากกา liner สูตรเนื้อฟิล์มดำสนิท เขาก็จะมีนวัตกรรมปล่อยมือที่ช่วยให้ eyeliner เนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องเนาะจึงได้เส้นดำสนิทคมชัดสม่ำเสมอตลอดเส้นนะคะแห้งเร็วเขียนง่าย แล้วก็มีเทคโนโลยีนะคะ ที่ทำให้ eyeliner เนี่ยกลายเป็นเนื้อฟิล์มภายใน 3 วินาทีด้วยนะ ดูดซับความมันไม่เป็นคราบระหว่างวันนะคะ packaging ก็ยังมีความแบบสวยงามน่ารักน่าใช้เนาะตัวนี้เขาให้มา 1 กรัมนะคะ ราคา 139 บาท นี่นะคะทุกคนแกะออกมาก็จะเป็นแท่งน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยนะคะ น่าใช้น่าใช้ แท่งก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ eyeliner ของเขาก็จะเป็นปากกาหัวประมาณนี้นะ คือก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะ จับง่ายถนัดมือดีนะคะ มีความปาดง่ายนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่เขียนได้ง่ายดีหมึกเขาก็ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงกดอะไรเลย เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้ในการกรีดตากันนะคะ นี่ผมก็กรีด eyeliner เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผมรู้สึกว่าหัวแปรงของเขาอะมีความนุ่มดีนะ เขียนแล้วไม่เจ็บตาเลยนะคะ คือไหลตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้เส้นที่ดำสนิทดีนะ ค่ะทุกคนมาดูที่ตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เป็น lipstick ทั้ง 4 เฉดสี ชื่อเขาคือ USTAR Power Pearl of the Sea Twin Matte Lip Paint ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น lipstick 2 เนื้อครีม matte ในแท่งเดียว สูตรพิเศษสีแน่นชัดไม่แห้งแตก ทาบน and blend ได้ลุค soft เกาหลี 2 เฉดสีในแท่งเดียว เนื้อ stick สีชัดนุ่มลื่นติดทน เนื้อ liquid ฟูนุ่ม สีสวยเนียนแน่น ตัวที่เป็น lipstick นะคะเขาให้มา 3.5 กรัม ส่วนตัวที่เป็น liquid เขาให้มา 2.7 กรัมนะคะ ราคาแท่งละ 179 บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีแรกเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เวลาไปซื้อก็ดูเฉดสีได้จากตรงนี้นะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแท่งปุ๊กปิ๊กน่ารักแบบนี้เลย มีขนาดแบบว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะคะ จะมีเบอร์บอกไว้ด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแท่งสีเงินแบบนี้นะคะ เขาเป็นลิปแบบ2หัวก็จริงนะคะ แต่ปริมาณเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าลิปแท่งแบบแท่งเดี่ยวแยกๆเลยนะ ปาดหนึ่งครั้งก็จะได้สีที่ค่อนข้างแน่นชัดเลยนะคะทุกคนสีเนื้อของบุ๋มอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะปาด 2-3 ครั้งก็สามารถปิดสีเนื้อของบุ๋มได้มิดเลยนะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะบางเบานะคะ มีความฉ่ำมีความวาวเล็กน้อยเนาะ ลิปของเขาน่าจะไม่ได้เติมกลิ่นนะ ต่อไปมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ลักษณะหัวแปรงของเขาจะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นของ ustar อยู่เล็กน้อยนะ รุ่นอื่นของ ustar จะเป็นแบบหัวตัดๆเนาะ แต่นี้จะเป็นหัวมนๆมีความแบนมากกว่าเดิมนะคะ เนื้อของเขามีความนุ่มนะคะทุกคน นุ่มลื่นปาดง่ายมาก สีแน่นสีชัดดีนะคะตัวหัวแปรงมีความนุ่มมีความยืดหยุ่นนะ รู้สึกว่าเนื้อเขาเป็นแบบมูสมูสนุ่มๆละมุนละมุนนะคะเฮ้ยชอบอะชอบเนื้อแบบนี้ ปกติเนื้อของ ustar เขาจะแบบว่าสีแน่นกว่านี้ แต่ว่าจะเป็นแบบเป็นน้ำเหลวๆกว่านี้นะคะ แต่นี้จะแบบสีเบากว่าเดิม แต่ว่าจะมีความนุ่มละมุนน่าใช้มากกว่าเดิมนะ ด้านที่เป็น liquid ก็น่าจะไม่ได้เติมกลิ่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวผมจะลองทาให้ดูทั้งสองด้านนะคะ โดยที่จะสลับสลับกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไล่จากด้านที่เป็น lipstick ก่อน แล้วก็ค่อยมาลองทาด้านที่เป็น liquid นะคะ ตอนนี้ผมก็ทาลิปให้เพื่อนดูครบทั้ง 8 สีแล้วนะคะ 2 เนื้อ 4 เบอร์เนาะ ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อลิปฝั่งที่เป็น lipstick เนี่ยมีความสีแน่นชัดนะคะ แล้วก็นุ่มลื่นปาดง่ายมีความชุ่มชื้น ปาดประมาณ 3-4 ครั้งก็สามารถปิดสีเนื้อของบุ๋มได้มิดเลยนะคะ ส่วนด้านที่เป็นลิปจิ้มจุ่มเนี่ยบุ๋มรู้สึกว่าเนื้อของเขามีความนุ่มมีความละมุนนะ ตัวแปรงก็มีความนุ่มละมุนเช่นกันนะคะเกลี่ยง่ายปาดง่ายแต่ว่าในเรื่องของความแน่นของสีเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีความแน่นน้อยกว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้นะ แต่ว่าสีก็แน่นชัดโอเคอยู่นะคะปาด 3-4 ครั้งก็สามารถปิดสีปากเดิมได้มีความสบายปากมากๆเลย ผ่านมา 10-20 นาทีแล้วนะคะ คือลิปเซ็ตตัวแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เนื้อลิปประมาณนี้เลยนะ สาวๆปากแห้งเนี่ยน่าจะชอบลิปรุ่นนี้มากๆ ใช้แล้วแบบปากไม่แห้งตึง ไม่แห้งกรัง ไม่เป็นคราบไม่ตกร่องทั้งสองด้านเลยนะคะ ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูการกันน้ำของเครื่องสำอางแต่ละตัวกันนะคะ ทุกคนก็ได้ดูในส่วนของการกันน้ำของเครื่องก็จะเห็นได้ว่าลิปมีการกันน้ำได้ดีมากที่สุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็น eyeliner eyeshadow แล้วก็แป้งเนาะลิปเนี่ยคือแทบไม่หลุดเลยนะ แต่ว่าถูๆก็มีเลอะๆบ้าง แต่ก็ไม่ละลายออกไปเลยนะคะกันน้ำได้ดีมากๆ eyeliner มีหลุดบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ยังเห็นแบบว่าเส้นเห็นอะไรอยู่ หลุดเป็นแบบก้อนๆเล็กๆนะคะ สามารถหยิบออกได้นะคะส่วน eyeshadow เนี่ยสีก็หลุดออกไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ก็จะสีที่แบบติดอยู่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ค่อยกันน้ำสักเท่าไหร่ส่วนแป้งในความรู้สึกผมคือแป้งไม่ได้กันน้ำเนาะงั้นผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับเครื่องสำอางของ USTAR เซตนี้นะ อย่างแรกเลย packaging มีความออกแบบมาได้แบบว่าน่ารักน่าใช้น่าพกน่าสะสมมากเลย ตัวแป้งดีมากเลยนะคะทั้ง packaging ทั้งแบบลวดลายสีสันเนื้อการใช้งานต่างๆ ถือว่าโอเคเลยนะ แป้งเขาสามารถใช้เติมระหว่างวันได้ไม่เป็นคราบนะคะกันเหงื่อระหว่างวันได้แต่ว่ากันน้ำอาจจะยังกันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ส่วน eyeshadow ของเขานะคะ คือทำออกมาได้ดีมากทุกคน เนื้อ eyeshadow เนื้อ blush on อ่ะก็มีความโอเคเลยนะ สีแน่นสีชัดนะคะ แล้วก็ระหว่างวันคือมีความติดทนดีเลยนะคะ คือผ่านไป 7-8 ชั่วโมงแล้ว เสียงเดียวคือเขาไม่มีกระจกมาให้นะคะทุกคน ความกันน้ำของเขาเนี่ย ถ้าเป็นกันเหงื่อเล็กๆน้อยๆก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเป็นกันน้ำแบบเล่นน้ำจริงจังก็ยังไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะคะ มาที่ตัวต่อไป eyeliner ตัวนี้นะคะ packaging ดีงามน่ารักใช้งานง่ายจับถนัดมือนะคะ แล้วก็เขียนง่ายมากๆ สีชัดสีแน่นสีดีเส้นเล็กเส้นใหญ่เขียนได้นะคะ ซอกขนตาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เข้าไปเขียนได้ง่ายดีนะคะ น้ำหมึกของเขาเนี่ยคือออกได้ง่าย จะตั้งเขียนนางขึ้นแบบเนี้ยคือนางก็ออกปกติเลยนะคะ คือเขียนง่ายมากกันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะคะ มีหลุดบ้าง แต่ว่าลักษณะการหลุดของนางคือจะหลุดเป็นก้อนๆนะคะ สามารถหยิบออกได้เลย อันนี้ก็8ชั่วโมงเต็มเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเส้นอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะคะ โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ต่อไปมาถึงตัวสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ทุกคนก็คือน้อง lipstick แท่งนี้นั่นเองนะ packaging ก็โอเคนะ อาจจะแบบแลดูมีความงงๆนิดนึง มีความใหญ่อยู่นิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าคือในแง่ของการใช้งานแล้วก็ปริมาณเหมือนเป็นลิปแยกแท่งกัน2แท่งเลยนะ คือปริมาณให้มาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ด้านที่เป็นลิป creamy เนี่ยคือแบบเนื้อมีความนุ่มลื่นปาดง่ายนะ สีแน่นชัดประมาณนึงเลย เป็นลิปที่เหมาะสำหรับสาวๆปากแห้งมากๆเลยนะ ถ้าสาวๆปากแห้งยังลังเลว่าฉันจะทาลิปอันไหนดีตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เรื่องความกันน้ำนางกันน้ำได้ดีมากทั้ง2ตัวเลย แต่ว่า ตอนที่ผมถูที่แขนคือถูกลับไปกลับมาเนี่ยอาจจะเลอะง่ายสักนิดนึงด้วยความที่เนื้อของเขาปาดค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ถ้าเราแบบซับไม่ดีอะไรเงี้ยอาจจะแบบเลอะอมข้างๆได้เนาะความติดทนถ้าเกิดแบบว่ากินน้ำจากแก้วจากหลอดเนี่ยมีหลุดบ้างเล็กน้อยนะ แต่ผมว่าถ้าไปกินข้าวเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยน่าจะหลุดค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ อาจจะต้องพกไปเติมระหว่างวันสักหน่อยก็น่าจะโอเคนะคะ แต่โดยรวมนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาในการซื้อมากๆเลยนะสวยทุกสีเลยนะ แต่ว่าจะมีเบอร์3มั้งที่บุ๋มทาแล้วรู้สึกว่าจะมีความโดดลอยอยู่เล็กน้อยนะคะ ส่วนสีอื่นคือสามารถทาได้สบายๆเลยเนาะสาวๆผิวเข้มก็สามารถทาได้เช่นกันนะคะค่ะทุกคนบุ๋มก็ review แล้วก็สรุปให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังครบทุกตัวแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มก็ต้องไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย